สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ krucompost เช่นเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงรูปถ่ายนะครับ หรือรูปที่เราสแกนนะครับ ให้เป็นไฟล์ pdf ง่ายๆ ในไม่กี่คลิกนะครับ วิธีการนี้นะครับเราสามารถทำออนไลน์ได้นะครับ เพื่อนๆ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ www.ilovepdf.com นะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆมองหาเมนูที่ชื่อว่า jpg to pdf นี้นะครับ หรือว่ารูปภาพเป็นไฟล์ pdf นะครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ select image นะครับ เลือกรูปภาพ เราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะเอามาทำเป็นไฟล์ pdf นะครับ วิธีการนะครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ Ctrl A ก็ได้นะครับ จะ Ctrl A ก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกคลิกเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม Open ครับ ทีนี้ดูนะครับ ดูในส่วนด้านขวามือนะครับ เราสามารถเลือก Portrait คือเป็นแนวตั้งนะครับ Landscape เป็นแนวนอนนะครับ เลือกเป็น page size ได้นะครับ ว่าเราจะเอาไซส์กระดาษขนาดไหนนะครับ No margin margin ก็คือระยะขอบมันนะครับ เส้นขอบมันนะครับ no margin small หรือ big นะครับ เราเอา no margin ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับบอกว่า merge all image in one pdf file ก็คือให้รวมรูปทั้งหมดเนี้ยให้เป็นไฟล์ pdf ไฟล์เดียวนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กถูกแบบนี้มันก็ไม่ได้นะ ต้องติ๊กถูกด้วยนะครับ นอกจากนี้เราสามารถสลับหน้าได้ด้วยนะครับนะเราสามารถสลับหน้าได้ด้วย แต่ผมไม่สลับแล้วนะ ผมทำแบบนี้นะครับ จากนั้นครับคลิกที่ปุ่ม convert to pdf นี่ครับ คลิกกิ๊กเข้าไปครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลแล้วก็มันจะเด้งหน้า Save As ขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับมาแล้วครับ file name ผมตั้งชื่อว่า file name นะครับ ผมตั้งชื่อว่า jpg to pdf นะครับ แล้วก็คลิกที่ Save ครับ เซฟเรียบร้อยนะครับ ไปดูผลของมันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ jpg to pdf นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทำการเซฟรูปภาพของเรานะครับ เซฟรูปภาพของเรา ให้เป็นไฟล์ pdf นะครับ ง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการแปลงรูปถ่ายเป็นไฟล์ pdf นะครับ ง่ายๆในไม่กี่คลิกเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ